ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ ออกมาประกาศเตรียมพร้อมค่ะในการที่จะดีเดย์ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะคะ โดยจะเริ่มต้นวันที่ 7 มิถุนายนนี้ค่ะ โดยจะมีการฉีดพร้อมกันทุกโรงพยาบาลที่ได้มีการระบุไว้ โดยวันนี้นายจารุวัฒน์ เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเรียกประชุมคณะทำงานบริหารจัดการค่ะวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด-19 ค่ะ เพื่อจะเตรียมพร้อมในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะคะ ในพื้นที่ต่างๆ ที่มีการลงทะเบียนกันเอาไว้ค่ะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ในการที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุด ซึ่งสำหรับจังหวัดสงขลานะคะ จะฉีดวัคซีนสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และก็กลุ่มเสี่ยง 7 โรคค่ะ พร้อมการดีเดย์วันแรก 7 มิถุนายน 2564 ค่ะ ซึ่งจะมีการจัดเตรียมสถานที่ฉีดในโรงพยาบาลเอาไว้ 24 แห่ง และก็นอกโรงพยาบาลอีก 10 จุด ซึ่งสำหรับจังหวัดสงขลามีผู้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ตอนนี้ 146,013 ราย จะสามารถฉีดได้วันละประมาณ 12,840 ราย และก็จังหวัดสงขลาจะได้รับวัคซีนสำหรับบุคคลกลุ่มนี้ชุดแรกจำนวน 58,000 โดสค่ะ ซึ่งในการฉีดวัคซีนก็จะมีการจัดทีมแพทย์นะคะ และก็บุคลากรในการคอยให้คำแนะนำการเตรียมพร้อมสำหรับผู้เข้ารับการฉีด การดูแลหลังการฉีด และก็การให้บริการสำหรับการตอบคำถาม กรณีที่ผู้เข้ารับการฉีดมีอาการหรือว่ามีผลข้างเคียง โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ได้ขอให้ทุกหน่วยที่เปิดให้บริการฉีดวัคซีน จัดเตรียมสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับรองรับประชาชน เน้นการจัดลำดับตามที่มีการลงทะเบียน การเว้นระยะห่างขณะนั่งรอการฉีด รวมไปถึงการดูแลและก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากที่สุดค่ะ เพื่อป้องกันการแออัดรวมไปถึงค่ะ การเข้าคิวเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิด